สวัสดีครับ ผม NotWalking ตอนนี้อยู่ในรายการ NotCooking วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ ไก่ผัดขิงกันครับ ตั้งกระทะเทน้ำมัน กระเทียมลงไปผัด ใส่ไก่ลงไปผัดให้เข้ากับกระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย ผงปรุงรส ผัดให้เข้ากันแล้วเติมน้ำ ใส่แครอท หอมหัวใหญ่ ขิงซอย คลุกให้เข้ากัน ใส่เห็ดหูหนู พริกชี้ฟ้า ปิดท้ายด้วยต้นหอม ผัดให้เข้ากัน ได้เวลาจัดจาน เมนูง่ายๆ อร่อยๆ ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ